มาแล้วจ้า ดังใจไหมคิดไว้หลายวัน ให้ไปทำการบ้านหลายวันแล้ว อ่า ชัดเจนครับ สองสี่หก แม่ยังมีสองเหมือนเดิมนะครับ เซ็นเตอร์หลัก
เมื่อกี้ออกสองหนึ่งใช่ไหม
เออ <laughs> อ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่ากันนะเพราะว่า ตอนแรกก็ไม่เอาแต่ว่าเรา ไม่รู้จะเขียนอะไรแล้วก็เอาแบบนี้ดีกว่าไปก่อนเนาะ
เอาง่ายๆเอาง่ายๆ
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เพราะถ้าจะไล่ไล่คำแปลเนาะเดี๋ยวจะ ให้ชี้ก่อน สองก็มาจากรูป งูมีสองตัวนะเนาะชี้ตรงที่หรือเปล่าไม่รู้
ครับ อ่า ตรงตรงครับ
มองไม่เห็น มันกลับกัน สองเนาะ
ใช่ครับ
ศูนย์ก็มาแค่จุดเดียวเองศูนย์นะ
อืม
แค่จุดเดียว ก็ดูทางมันมีความเป็นไปได้เพราะว่าศูนย์หลักแสนปีนี้ที่ผ่านมาคือศูนย์มาตลอด นี้สี่ก็มาจากกล่องก็ได้
กล่องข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 วัญ
เออจากกล่องของขวัญก็ได้ ปกติมันมีสามกล่องด้วย เขาให้สามกับสี่มาเราเลือกเอาหนึ่งนะผมเลือกเอาหนึ่ง คือเลือกคือคือเลือกเอาเลขหนึ่งอะ ไหนล่ะ
ใช่ไหมครับ
มันคือเลขหนึ่งผมเลือกเอาเลขหนึ่งเพราะหนึ่ง สามรู้สึกว่าจะมาเยอะแล้วหลายงวดสี่งวดแล้วมั้ง สามมาสี่งวดผมว่าหนึ่งเพิ่งโผล่ สองเพิ่งโผล่ไม่สองกับหนึ่งอาจจะมาแบบนี้
ครับ
แต่มุมมองผม แล้วก็เลขศูนย์ก็จะมีแค่จุดเล็กๆเลขห้าก็น่าจะเกี่ยวกับปี คือคือยังห่วงห้ากับหกคือปี ปีนักษัตรปีที่ห้าปี ที่หกอ่ะ
สแคปไว้ก่อนนะครับสแคปสแคป
ก็เอาไปก่อนนะอาจารย์แม่ประมาณนี้ก่อนทั้งรถ
อืม
โอ้ตรงเลขอาจารย์เบียร์หนึ่งศูนย์หกไม่รู้ ไม่รู้ไม่เคยเปิดดูไม่เคย
อันนี้จานป๋องจ้า <laughs>
นี่ป๋องจ้า ฝันดีไหมฝันดีอยู่งวดนี้ฝันถือว่าฝันแปลก แต่ว่าถ้าดูลักษณะไม่ค่อยดีแต่ว่า
ฝันอะไร
ไม่รู้จะแม่นไม่แม่นเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง
ครับ อ่า สแคปไว้เด้อ มา โอเคลง
หนึ่งสามถ้าถ้าใครชอบหนึ่งสามถ้ามันออกตรงก็ลองเล่นอาจจะออกหนึ่งสามมาเป็นไปได้
หนึ่งไว้ดู
แต่ทีนี้ดูความปันน่าจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เราจำได้ก็อยู่ประมาณนี้นะเดี๋ยว ตอบคอมเมนต์ก่อน สองห้าอ๋อสองห้าก็มีนี่เป็นอ๋อยังยังเท่ากับเราเขียนไปมันยังไปยึดไอ้ปศ
อืม
ไม่มีตังทอนหรือเปล่านี่ ห้าบาท ยังไม่ได้แลกดูพอดี คืนวันที่ยี่สิบสอง พูดให้ฟังอีกรอบ
ครับ
อันต้องเขียนว่าฝันเนาะ
อืม
ฝันดีกว่า
ยังไม่ระเบิดนะจ๊ะ
เออละเมอไม่ละเมอ
<laughs> ปีหลายปีแล้ว
ฝันว่าเหมือนกับ เกี่ยวกับหมอเนี่ยเขาบอกว่าผมเป็นเบาหวานนิดๆเขาบอก
ครับ
เลยผมเขาให้เดินไปผมก็เดินไปไปเห็นเจ๊เจ้าของปั๊ม
ครับ
แก แกเอา เงินมาให้ให้ยืมให้ยืมนะไม่ได้ให้ให้ยืมหกร้อยยี่สิบบาท มันจะเป็นไปได้แล้วหวยจะออกตัวนี้ผมนั่งคิดอยู่
อืม
เมื่อกี้ไปออก ออกอะไรนะยี่สิบเอ็ดหรือมาออกยี่สิบมันเป็นไปได้ไหมแบบนี้
อืม
ถ้าหรือใครจะสลับตำแหน่งก็ได้เนาะหกศูนย์สองหกสองศูนย์ก็ได้
อืม
อันนี้ฝันนะ เล่าให้ฟังเฉยๆแม่นไม่แม่นไม่รู้
แค่ตัวเลขตรงๆแค่นี้
แค่นี้
เอออย่าข้ามโค้งนะวันเนี้ย
จะไปโค้งกันแล้ว
อย่าไปฟังลาวก่อนแล้วกันเนาะ
ฝันนะหกสองศูนย์นะยอด ไม่รู้เขาเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้
แม่อยู่ในจานแม่ซะนี่
หลักร้อยแปดเหมือนเดิมได้ไหมได้ได้ประวัติเขาเคยมีถ้าออกเป็น เป็นเป็นตำแหน่งแบบนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะหลุดไปแปดอีกก็ได้หลักร้อยอ่ะ
ครับ
เมื่อผมก็ไม่เคยฝันแบบนี้ ก็เลยแล้วเออมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเป็นไปได้ก็ฟุกเราอะ
เอามาให้ลุงด้วยมา
แล้วถามเราก็ไปดูทางของหวยอะถามว่าเขาเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ด้วย พอลักษณะนี้เออมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกัน อาจจะเปลี่ยนหลักร้อยนิดหน่อยหรือเปล่าหรือกลับหัวกลับหางอะ บันไดนะโอเคจ้ะ คือวันนี้น่าจะพออธิบายได้บางสิ่งบางอย่างแล้วล่ะ คือหวยงวดนี้ปกติอะ ตามผมไล่ดูของปีนี้นะหวยเขา เขา เขาจะใช้อยู่ ที่ผมดูโซนเขาก็จะ ขี่ยากนะนั่นมันนี้
ชัดเจนครับ
ชัดอยู่นะ
แม่อยู่ในจานแม่ซะนี่
หลักร้อยแปดเหมือนเดิมได้ไหมได้ได้ประวัติเขาเคยมีถ้าออกเป็น เป็นเป็นตำแหน่งแบบนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะหลุดไปแปดอีกก็ได้หลักร้อยอ่ะ
ครับ
เมื่อผมก็ไม่เคยฝันแบบนี้ ก็เลยแล้วเออมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเป็นไปได้ก็ฟุกเราอะ
มาให้ลุงด้วยมา
แล้วถามเราก็ไปดูทางของหวยอะถามว่าเขาเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ด้วย พอลักษณะนี้เออมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกัน อาจจะเปลี่ยนหลักร้อยนิดหน่อยหรือเปล่าหรือกลับหัวกลับหางอะ บันไดนะโอเคจ้ะ คือวันนี้น่าจะพออธิบายได้บางสิ่งบางอย่างแล้วล่ะ คือหวยงวดนี้ปกติอะ ตามผมไล่ดูของปีนี้นะหวยเขา เขา เขาจะใช้อยู่ ที่ผมดูโซนเขาก็จะ ชี้ยากนะมัน หลุดจากอาจารย์แม่แล้วเราก็จะไปชี้ที่บันไดเพราะว่าหนึ่งมันมันเป้ามันคลุมเครือเนาะ ตอบคอมเมนต์ที่ยังไม่ได้ตอบชอบสีมาก
หยิบให้ลุงหน่อยว่ะ หยิบให้ลุงหน่อยเร็ว
คนที่ฝันนะ ฝันว่างู จงอางกัดงูเห่า
หยิบให้ลุงใบหนึ่ง
เก้ากับเก้าเก้าศูนย์เก้าหรือเปล่า นี่ถ้าศูนย์มานี่เป็นไปได้ งูจงอางกัด กัดกันว่างั้นนะยังไงก็เป็นเก้าศูนย์ได้อาจจะเป็นเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งถึงเก้าศูนย์เก้าเลยก็ได้นะไล่ไปแบบนี้ก็ได้ ขอหกตัว
ข้อหกตัวไม่ได้
เอารางวัลที่หนึ่งเหรอ
ก็ในอาจารย์แม่ละจ้าหกตัว
เพราะว่างวดนี้ผมว่าสามอยู่หลักแสนนะ
อ๋อข้างหน้า
เมื่อกี้เขาออก อะไรนะ ออกศูนย์เก้าเจ็ด สามอยู่หลักแสนนะเดี๋ยวผมหาที่ไปที่มาอีกก่อน ปกติเขาจะเป็นสามหนึ่งอะไรแบบนี้นะ ตามที่ผมดูเข้าๆอ่ะ สามหนึ่งแล้วตัวท้ายคืออะไรไม่รู้ ต้นผมรู้ประมาณนี้ นะครับอยู่ประมาณนี้ละ ตัวหัวนะเอาหกตัวน่าจะ พุกได้สักงวดต้นปีหรือเปล่า
สาม สามหลักแสน สามหลักแสนหนึ่งหลักหน่วย
สี่งวด ลงไปล่างหนึ่งงวดเอาแบบนี้ไป แบบนี้ลงไปล่างหนึ่งงวด นอกนั้นขึ้นบนอยู่หลักสิบ ทุกงวดเลย อาจจะออก หกศูนย์สองก็ได้เก้าศูนย์สองอะไรแบบนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็เราดูว่าเขาจะเปลี่ยนไหมเรามาลุ้นแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าศูนย์หลักแสนตามผมไล่ประวัติหรือจะให้ดูนะประวัติผมจดไว้อยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าครั้งหลังสุดของศูนย์หลักแสนน่ะ เขาจะออก บน อยู่ตำแหน่ง หลักสิบ ห้างวดจะลงล่างแค่งวดเดียว เอาให้ดูเลยนะ เดี๋ยวนะมองมันมองก่อน เห็นไหมครั้งก่อนเนี่ยศูนย์ไม่มา เห็นไหม ประวัติศูนย์หลักแสนคือมาช่วงหลังออกศูนย์ตลอด เรามาลุ้นว่าเขายังอยู่ไหมศูนย์แค่นั้นล่ะลุ้นแบบนี้ นะครับ อ๋อฝันว่าถูกหวยสองตัว คนละหนึ่งร้อยแต่ไม่รู้ว่าตัวไหน ก็เบื้องต้นก็เอาหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ไปก่อนละ ศูนย์สองเก้าพอได้ไหมน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ตัวนี้ ฝันว่าอุ้มเด็กเคยออกหนึ่งเจ็ดสามสามเอาแล้วแต่คนเนอะ แต่ใช้ได้อะอุ้มเด็กก็มีหนึ่งอยู่แล้ว อุ้มเด็กมีโชคมีลาภอะนะ แต่ผมก็ตีมือเราอุ้มมาห้าเด็กก็หนึ่งอะ ผู้ชายผมตีเป็นเลขเจ็ดอะ หกศูนย์บนก็น่าคิดน่าคิดน่าคิด ออกศูนย์หกหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าช่วงนี้เลขไม่ไกลตัวผมเท่าไหร่ เมื่อกี้ไปออกปีคิดเนาะผมเกิดหนึ่งเก้าหกสามคนฝันเห็นผมอะ เราไปไล่อายุพศไม่ออกไปออกปีคิดนู่น หกเจ็ดพอไปได้ไหมถ้าตามบันไดพอไปได้นะเจ็ดหกพอไปได้